สวัสดีค่ะเซลไฟค่ะวันนี้นะคะไฟก็อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไฟจะพามาชมรถ Xpander Cross HEV รุ่น Play ทั้งหมด 2 สีนะคะ คันนี้สีเขียวราคาอยู่ที่ 991,000 บาท ลูกค้าได้เลือกโปรโมชั่นเป็นส่วนลดสูงสุด 100,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมคันนี้ก่อนค่ะ คันนี้สีเทาดำราคา 981,000 บาท ลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นชุดแต่งเต็มคันนะคะ พร้อมกับส่วนลดเดี๋ยวไฟพามาชมนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ดีไซน์โลโก้ Xpander Cross นะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้คุมโทนดำนะคะ และถัดมาด้านหน้าได้ติดกล้อง 360 องศาค่ะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยนะคะ และยังบันทึกภาพเหตุการณ์ย้อนหลังให้อีกด้วยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ลูกค้าได้ใส่ชุดแต่งของแบรนด์คาไลนะคะ ชุดแต่งแบรนด์นี้นะคะพี่ๆค่ะเขาจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และเล่นเส้นสายไฮไลท์นะคะ ที่เป็นสีฟ้าไฟชอบมากๆเลยนะคะ ชุดแต่งแบรนด์นี้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะกระพริบพร้อมกับไฟ daylight ข้างล่างค่ะ และด้านบนคันนี้นะคะ ได้ติดตั้ง rack หลังคานะคะ ขนาด 1.6 เมตรนะคะ เป็นของแบรนด์ Carry Boy นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 65 กิโลกรัมเลยนะคะ พี่ๆบ้านไหนที่ถามว่าเวลาพี่เดินทางไกลนะคะ พี่อยากนั่งรถ 7 ที่นั่งเต็มคันนะคะ พี่จะเอาของไว้ที่ไหนนี่เลยค่ะ พี่ๆขาแข็งแรงทนทานนะคะ กันศาสตร์นะคะ ติดตั้งให้นะคะ ตรงรุ่นเกรดศูนย์มีการรับประกันคุณภาพให้ค่ะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกมืดนอกสว่างในสบายตามีการรับประกันให้ทั้งหมดถึง 10 ปีเลยค่ะ ถัดมานะคะ เจ้าของรถท่านนี้ได้เลือกติดเบ้ามือจับนะคะ เป็นลาย Kevlar พร้อมกับโลโก้ Xpander HEV ที่เป็นสีฟ้านะคะ เพื่อที่จะรับกับชุดแต่งเส้นสายไฮไลท์ที่เป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ และพิเศษอีกแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าได้อัปเกรดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ มีการรับประกันให้ด้วยทั้งหมดถึง 2 ปีค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ 13 นิ้วนะคะ รองรับบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และมาพร้อมกับจอเพดานขนาด 14 นิ้วนั่นเองค่ะทำงานสัมพันธ์กับจอหน้านะคะพรม VIP ขนาด 6D ตัดเย็บเข้ารูปแบบเต็มคันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกเส้นด้ายได้นะคะ มาพร้อมกับไฟส่องเท้านะคะ เปลี่ยนสีได้เพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารนะคะ ชอบสีไหนก็เปิดสีนั้นได้เลยค่ะ และยังไม่พอค่ะ คันนี้ยังได้ติดตั้งระบบ Blind Spot นะคะ แจ้งเตือนกันชนด้านข้างมุมอับสายตานะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ กับโปรโมชั่น 2 คันนี้นะคะ ลูกค้าบ้านไหนที่ชอบแบบแต่งเต็มคันนะคะ ไฟแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ แต่พี่ๆบ้านไหนบอกว่าพี่ไม่ชอบแต่งเลยนะคะ อยากได้ส่วนลดพิเศษก็แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ส่วนลดสูงสุด 100,000 บาทนะคะ ลูกค้าบ้านไหนที่สนใจนะคะ รถไฮบริด7ที่นั่งแบบประหยัดน้ำมันนะคะ อยากให้เซลล์ฝ้ายดูแลอย่าลืมโทรหาตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากซื้อรถกับเซลล์ฝ้ายปลอดภัยแน่นอน 100%ค่ะ ฝ้ายมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และมีบริการส่งมอบรถสวยๆให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ